น้องยายบลสิพาลงสวนจะข้าว แต่ว่ามื้อนี้เบิ่งดูณตอนนี้ สิบ่ายโมงแล้วพี่น้องเบิ่งท้องฟ้าบ่มีแดดเลยเด้ สลัวสลัวแล้วก็เป็นฟ้าสีแบบเนี้ยพี่น้องพ่อใหญ่ว่า พ่อใหญ่ว่าอันตรายลม พายุลม มันบ่แม่นพายุฝนแล้วว่าเป็นเป็นลมฝนก็สิมีแน่แต่ว่า ฝน ฝนบ่หลายฟังเสียงฟ้าฮ้องพี่น้อง พายุฝนเอ้พายุลมกับฟ้าฮ้องแล้วว่า เสียงฟ้าฮ้องหึมห่ำหึมห่ำแล้วก็ อ่ามีสายฟ้าแลบอยู่ไกลบ่ได้อยู่บ่บ่อยู่ไกลเฮาดอกแต่ว่าอัน ก็พูดถึงว่ามันก็เป็นตาย้านเนาะ เพราะว่าฟังเสียงฟังเสียงว่าซั่น พ่อใหญ่ว่าบ่ต้องไปนำฉันดอกว่าซั่น อยู่บ้านก็ได้แล้วว่ามื้อนี้นี่ได้รถแล้วเอามาแล้วแล้วเอาปอกเก็ตมาลงเอาปอกเก็ตไอ อันขี่งัวขี่ม้าไหมพี่น้องเอามาไว้ให้ยายบนอัน เอามาไว้ให้ยายบนอันใส่ผักพะนะ แล้วว่าเอาไว้อยู่ใส่ผักว่าซั่น แล้วเอามาจอดไว้ทางหลังบ้านนั่นแหละ ในสวนพุ่น บางๆจังสิโกยออก ยายบลเลยสิลงมาเก็บหมากอันนี้ หมากอันนี้ไว้ถ่ายกวนพี่น้อง ถ้าฝนตกใส่แล้วมันสิอัน มันมันบ่ดีมันจะขึ้นล่าไหมมันเป็นหมู่ไหมพี่น้อง มันหมู่ เมื่อวานยายบลก็เก็บช่วงบ่ายๆล่ะเก็บได้หลายได้หลายเติบเลยล่ะ กวนไว้อยู่ ข้าหมออยู่หันละมันบ่ทันได้เย็น มันเย็นให้มันนั่นสักก่อนยังสิกรอกใส่กระปุกไว้ ใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง หลายอยู่ เก็บได้มือละกิโล เก็บมือละกิโลผลมันก็ไปผล อุ้มบักใหญ่เติบมันละ ถ้าหน่วย หน่วยมัน สุกนี่มันสิเนี่ยปุ่งงงเองเมงยังเสียพี่น้อง บีบลุดออกจากกันขวนปลอดไปแล้วเราดอกขั้นเพิ่นนั่นเทียน่ะเนี่ย ลุดขวนออกลุดออกจากขวนปลอดลุดออก ถ้ามันบ่สุกน่ะพี่น้องมันบีบมันหลุดมันบีบมันก็บ่หลุดเด้ ฟังเสียงฟ้าเพียงพอพี่น้องพ่อใหญ่แล้วก็บอกถือเด้ ใหญ่แล้วบอก มันบ่มีฝนดอกแต่ว่ามันเป็น มันเป็นพายุ ลมมาสั่น ฟ้าฮ้องมาสั่น ฟ้าฮ้องลมแห้ง ให้ฉ่ำๆพี่น้อง หลายอยู่เด้ เก็บมือละโลสองโล เก็บไว้ถ้าเฮ็ดแยมนี่ล่ะ โอ้มือก็ได้เนาะไปฟาดเอากล้องซะพี่น้องเอ้ย ลูกฮารอน Sweden เอิ่นฮารอน คนไทยเอิ่นบัก คนไทยเอิ่นบักลาดเบอร์รี่พะนะ เดี๋ยวอัน มื้อใดว่างๆสิพากันไป เข้าป่าเก็บหมากบลูเบอร์รี่ก่อนพี่น้องบลูเบอร์รี่เริ่มสุกแล้วบลูเบอร์รี่เริ่มสุกแล้ว นี่บนกับพ่อใหญ่บ่ท่านมีเวลาไป เก็บเลยพากันไปหาตะเห็ด ตรงนี้บนเอาอัน กระชายมาหมักไว้พี่น้องกำลังแท่งนอขึ้น อันนี้เป็นต้น เป็นต้นสะระแหน่ฝรั่ง เอามาจากพี่บัวศรี เมื่อไปกินเลี้ยง วันเกิดไอ้เปรี้ยวนั่นแหละ จะว่าเมืองหยังดอกเขาเอิ่นเมืองหยังดอกเขาบอกอยู่ลืมแตะซื้อเมืองเขาพี่น้อง ยายบนก็ได้ ประสาท จำซื้อเมืองเขาเจ้าบ่ได้จักเทีย ได้มามันมันจะเป็นสองพัน เป็นสองพันอันนี้พันสีเหล่ๆแน่จักหน่อยอันหนึ่งเขียวเขียว หอมหอมพี่น้อง แต่ว่ายายบนว่ามันหยา มันหยามันบ่คือไอ้ สะระแหน่บ้านเฮา สะระแหน่บ้านเฮามันอ่อนเนาะ พุ่นน่ะฟังเสียงฟ้าดูพี่น้องเป็นตาย้านอยู่เด้ พ่อใหญ่เราบ่ให้ไปนำ นี่มาบ่ต้องไปนำฉันดอก พี่บนก็เลยสิมาเก็บหมากไม้หมาก ไหลลงสวนจากข้าวสันเลยว่า สลับไปทางไหนเบิดบ่สิเก็บคือบ่เห็น อืมเมื่อวานมาหอดก็มาลกแถวนี้ล่ะ ลกหญ้าออกจากสตรอเบอรี่ปีหน้าจะได้ปลูกไหม ปีหน้าสิเอาพันธุ์ใหม่มาลงสตรอเบอรี่ ยกล่องขึ้นให้มันดีๆข้างกำแพงนี่ ยกล่องขึ้นแล้วก็เอาอัน พันธุ์หน่วยใหญ่ๆมาปลูก พี่น้องดกบ่ ไม่สุกมัน ต้องเก็บเสมอตัวบ่เก็บบ่ได้ บ่เก็บมันก็สุกเทียแล้วมันก็ โลนบางเทื่อกันนกมากิน พุ่นบักสตรอเบอรี่ต้นนั้นเขาเจ้าเก็บบ่เบิดกันนกมากินแซวแซวอยู่ Go now? ฮะ What? เอาหยังมาบอกหยังเบิ่งบอกเมียเบิ่งหยัง โอ้ยบอกเมียเบิ่งขี่ม้า อืม ว่ามันบอกเบิ่งหยังบอกเมียเบิ่งขี่ม้าพะนะพี่น้อง เนี่ยบนจิบจะเข้ากันเด้อพี่น้อง พี่น้อง บักพริกกระโดกดกเลยเบิ่ง เป็นดอกเป็นหน่วยสางหลางอยู่พี่น้อง โอ้ยเลยเบิ่งมันจะหน่วยใหญ่ๆบักพริกอีหยังบุบักพริกตำเจียวบ่แนวนี่ พริกตำเจียวติพี่น้อง อ๋อหน่วยบักพริกเลย ดกดกกำลังเป็นดอกสางหลางอยู่นี่บนสิเอาไอ้นั่นมาใส่ นี่บนสิเอาไอ้ตำมัน ตำอิหยังก่อน อ่าเปลือกไข่กับผงชูรสกับอันนั้นมาใส่ให้มันอีกอยู่พี่น้องแล้วเพิ่ง ปื๊ดดกดกเลยเพิ่ง สางลางอยู่ หนึ่งสองสาม หนึ่งต้นสี่ต้นเจ็ดต้นทั้งหมดมีเจ็ดต้น วันนี้บัก บักนี่ก็กำลังสิเป็นดอกนี่พี่น้องติดหลายแล้วนี่ องมงเองเม่งอยู่บักยังก่อนบักเขือ บักเขียเคีย บักเขียเทศ หน่วยใหญ่อยู่แต่ละองค์มงเองเม่งอยู่พี่น้อง เดี๋ยว บ่เบิ่งเงาะจากเทีย อืม กำลังเป็นหน่วยกำลังเป็นนั่นเต็มอยู่ บ่กินเนาะบ่เก็บบ่หยังจักเทียยี่บนกะโอ้ย ปีนี้บ่ค่อยสนใจปานใดก็ผักกับมีพี่น้องก็ผักกับหญ้าบ่ค่อยได้สนใจเลย แล้วเบิ่งอันนี้พี่นั่นเพิ่นให้มาจะได้เอาไปใส่ ดินบ่เพราะว่าย่านมันตายไหมนี่ไหม มันเป็นเหี่ยวเหี่ยวลงมันตกละโลกมันจังไดก็บ่รู้นี่ พระอีตูนี่พี่น้อง พระอีตูไว้แต่ใส่องค์ใส่ออม เบี้ยดอกไม้ก็จะมันเกิดค่าเกิดเนี่ย ที่แต้มไปไว้จังไดบุ่น เบิ่งฟังนี่เพียง อันนี้เบี้ยดอกไม้เด้พี่น้อง เบี้ยดอกไม้ อ่อนอ้วนรั่วอยู่ เจ้าก็ดอกมันเป็นยังไงบุ ที่บนกับ เอาเพาะแล้วก็บ่ได้เบิ่ง แต่ตัวนี้ดอก แต่ตัวนี้ดอกก็เป็นแบบนี้นี่ อิหยังก็บ่รู้ล่ะ เออ นี่ที่บนเอามาเพาะไว้ ได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเบี้ยอยู่ อันนี้เอาไปเพาะเลยเอาไปปลูกแล้ว อันนั้นกินเบิด ยังถากกินเบิด อันนี้ก็แก่แล้วลงหัวแล้วพี่น้อง ผักหอมนี่ลงหัวแล้วแล้วบางอย่าง นี่แต่สิลกออกแล้วก็ปลูกไม้ถึงตัวบ้าน ปีนี้บ่งามเลยผักบ่งามพี่น้องเออบ่งามบ่งาม บ่เข้าท่า ปลูกยากขนาด นั่นแดดออกแล้วพี่น้องแต่ว่า ฟ้าเละเละ พ่อใหญ่บ่ทันไปอยู่เด้ พ่อใหญ่บ่ทันไปอยู่ อืม ขายหยังบุนี่ พุ่นไปพาฟื้นแอดแอดอยู่พุ่น ไปพาฟื้นแอดแอดอยู่พุ่นนกก็ห้องแง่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  แครอทนี่ ปลูกไว้สองบอกสิได้กินอยู่ดอกคิดว่ากำลังลงหัวแล้วพี่น้อง พูนบอกหนึ่งอยู่บนปลูกไว้พุ่นบอกหนึ่งปลูกไว้ข้างในพุ่นกำลังงาม กำลังลงหัว อันนี้เก็บแล้วเหลือแต่หน่วยการเทิมมันพี่น้อง เก็บได้เครื่องกระปุกบักง่ายหนึ่ง มันก็คอยสุกไปเรื่อยเฮาก็เก็บน้ำไปเรื่อยเก็บเก็บเสมอเอา มันนี่เบิ้ง ผักซี่ อันนี้เป็นผักซี่ฝรั่ง บ่แม่นผักซี่กินดอกพี่น้อง อันนี้เป็นผักซี่ลาว ผักซี่ลาวกับต้นโหระพาฝรั่งพะนะ มันคือบ่บูนี่ อันนี้ยายบนเอาอัน อันนั้นมาเพาะบัดนี้ เอามาปลูกกระเทียม กระเทียมซื้อมากินแล้วมันออกเนาะ ยายบนก็เลยเอามาหมักไว้ อันนี้เป็นอัน เลดิด งามงามนี่เลดิดนี่นี่ ปาดหมัก ถั่วลันเต่าไหมพี่น้อง มันโดยไงแต่เล็ดเปียดอยู่ ถั่วลันเต่า สลัดนี่ก็บ่ได้เอามาเก็บเอาไปกิน กำลังพ่อกินนี่สลัดนี่พี่น้อง เดี๋ยวเมื่อใด เฮ็ดเมียงก่อน เดี๋ยวบนมีแพนว่าเฮ็ดเมียงอยู่ โอ้นี่ได้ต้นผักซีลาวต้นหนึ่ง ผักซีลาวต้นหนึ่งมาอยู่นี่ได้จะได้เนี่ย ซีลาวต้นหนึ่งมาอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ย แสดงมาต้นเก่ามันเหี่ยวลงน้ำมูนี่ได้นี่ ปีกายยังมันปลูกไว้หลาย กินน้ำกับบ่เบิดกินน้ำกับบ่ทันกินบ่เบิดปีกายนี่ ป้าบักตัวลันเต่ามันหน่วยใหญ่ครับ ปลูกหยังไว้กะ แมงอันนั้นมากินเบิดพี่น้องปีนี้ แมงลิ้นหมาให้ ต้องเปียงยี่บนพ่ออันนี้ไว้มันมากินของยี่บนเบิดเอาโลด เต็มผักกาดไปเห็นบ่แต้มเมื่อคืนนี่มันก็กินอีกแล้วนี่ มื้อแลงต้องมาขามันก็ นี่เห็นบ่ อยู่บนแต้มไม้เมื่อวานเห็นเป็นเมือกเมือกอยู่ พี่น้อง เมือกแมงลิ้นหมาเด่น มันไปหลีอยู่ใส่เนาะมึงเถอะ กูจะมาสูนแห้งเถอะเนาะ ดึงมาแต้มซุมือมันกินซุมือมันกินมือนึงมันเป็นหน่อยๆได้พี่น้องมันกินจนเกลี้ยง พุ่นน่ะ เขาไม่ได้กินเขาไม่ได้เข่าบอกใดบ่มีเหลีย กินข้าวกินเนไอหลีแมงขี่ขานี่ กินจนท้องปุ้งท้องเบ โอ้ย ออกมาเราจะมาสูนเถอะเนาะ จะขามตายเบิด โอ้โอ้โอ้บ่ได้กินดีดอกพี่น้อง ปลูกยากปีนี้ปลูกจน เอาใจใส่หลายก็ยังบ่ได้อยู่จะยังบ่ฉีข้านเนาะ บ่คือบ่คือ ปีกานี่จักว่าผักสลัดจักไปสิผักซี่กินซี่เหล้าล้นทีบล้นแดนอยู่ ปีนี้เราว่าขอทา โอ้ยตายตาย เอายี่บนขึ้นบ้านกันพี่น้อง พ่อใหญ่ก็อีดแอดอีดแอดอยู่หั่นน่ะ